โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเมียงปะทือโดมมองปอยนะครับวันนี้ผมก็จะมา reaction มหาเทพแห่ง พี เอส นะครับฮัลโหลครับทุกคนมีใครอยู่ไหมครับ
อยู่
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ครับอยู่ครับ
โอ้คลิปใหม่ลงวันเดียวสองล้านวิวเลยเหรอเดี๋ยวเราจะมาเบิ้งกันนะครับทุกคนเฮ้ย
วันเดียวเอง
ภาพใหม่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยภาพใหม่ว่ะ ชีสดูชื่อคลิปไม่ไม่ดูชื่อคลิปพอพี่ดูชื่อคลิปพอ
เปิดเปิดมา
โอ้โห ไม่รู้อ่ะก็เป็นผู้สนับสนุนห้าเดือนอ่ะห้าเดือนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วผมอยากเกินอ่ะไปเปิดไปเปิดที่ไหนนี่
ลาลาบครับ
เอาดิเดี๋ยวดูถูก ไปทุกคน เราไปดูกันเลย เฮ้ยภาพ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 นี้ผมจำได้เลยสมัยก่อน
ใช่
เคยคลิปหนึ่งเพลงอะไรสักอย่างนี่แหละ
RUOK ย้อนวันวาน
ใช่ใช่ใช่ย้อนวันวาน
ย้อนย้อนเพลงดูเพลง
ยิง กระบาลโยก
คลิปนี้มันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างแน่นอนพี่เพราะว่า คนธรรมดาเขาไม่ทำกันไง
ใช่
โอ้ยไม่ยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูใหม่ดิขอดูใหม่ดิ
กูยังไม่เห็นตัวเลยก็
เป็นเพราะภาพเหรออ๋อนี่ไงจังหวะเดินพอดี
ไม่ไม่
ตีลังกาเลย
มาพอดีใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดินกระโดดออกมาพอดี
ไอวอลโคตรสวยอะเสียงคีย์บอร์ด smooth จัดอะอุ้ยโอ้ไอวอลโคตรสวยอะเฮ้ย นี่ดูเลือดดูเลือดดูเลือดพี่ดูเลือดดูเลือด
ดูเลือด
สวย
ใส่ใจทุกรายละเอียด
โคตรสุด
โอ้ยรถรถไปตามสี
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
มาโยก
สองหัวเอ้ยกระโดด
กระโดดยิงสาม
เฮ้ย
โอ้ยชุดนอนไม่ได้นอน
เออ
คนเร็วอ่ะพี่ปื้ม
เอาดิ
สอง
คือสปอนเซอร์แต่ไม่มีสปอนเซอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมไวจังวะ ดูก่อนขอดูก่อน
ไวจังอ่ะ
ดูแบบแดงเถือกตรงนี้เลย
ไม่มีติดขาวนะ
ใช่ใช่
เจ็ดอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
สแนป
สแนป
สามหัวโอ้โห
สามหัว
เยส
ไวรัส
เอ้ย
แตงบอล
แองบอล
เฮ้ยแลมบอลแกนเอ้ยแกนมา
แกนแกนแกน
เจ็ดเฮ้ยโคตรเท่ว่ะ ใส่ใจจริงทุกรายละเอียดเลยเนาะพี่เนาะกว่าจะลงแต่ละคลิปนี่
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยโดนได้ไงวะ
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่พี่
เดี๋ยวขอใหม่ดิ
สะบัดเมาส์ป่ะพี่สะบัดเมาส์
เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอขอ slow ดูดิผมอยากรู้ว่ะยิงยังไง
มันยังไม่ได้ล็อกเลยป่ะ
มันอยู่มันอยู่ทางขวาแล้วมันล็อกกลับมาซ้ายอ่ะเมื่อกี้
ความเร็วอะ
สะบัดมา
ครับ
ไม่ล็อกเลยป่ะ
น่าจะสะบัด
สะบัดปะ
สะบัดมากดยิงแล้วสะบัดมา
เออเออใช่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 
เออกดยิงแล้วเลี้ยวเมาส์มา
อุ้ย
ตุ้ม
สาม
อุ้ย
ตัวหนึ่งตุ้ม
โยกหัว
อีกมีอีกเหรอ
มีมีห้าหัว
โอ้โหกี่หัววะนะห้าหัว
เอาห้าหัว
โอ้ยไวโก้
เฮ้ยกี่วิวะกี่วิกี่วิกี่วิ
ไม่ถึงไม่ถึงสามวินะไม่ถึงสามวิ
ไม่ถึงสามวิ
โอ้ย
เฮ้ย
สับยิง
ไม่ถึงสามวิ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้แดงแป๊ดโคตรไวอุ้ยไอวอลดูดิเฮ้ย
ไอ้วอลสวย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเท่จังวะ
ไอ้บอลว้า
ยิงแล้วยิงเลยอ่ะ
เอ้ย
ตึม
โอ้โหโอ้โห
ไม่มีเหลือง
คือ คือจังหวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยจังหวะผมกระโดดมาเราต้องกลับเป้าให้แม่นนะ
ใช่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 
ไม่แล้วช็อตนี้
สองหัว
เฮ้ย
อันนี้นี่
ไม่
เนี่ย
วัด
เป้ง
โอ้โห
ช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้
โอ้โหดูดิเบิ้ลสองเลย
ตึง
โอ้โหวันแท็บ
กอซ่า
จอด
กอซ่า
สามหัว
เออดูเลือดดิพี่พี่เห็นเลือดไหม
สายฟ้า
ฟ้า
ใช่
ใส่ใจทุกรายละเอียดอ่ะ
ใช่เลือดก็เป๊ะเลย
อุ้ย
ไหนได้หมดตอนนี้
ยิงยิงโคตรชัวร์
โอ้โห
แดงกระจาย
อือหือ
โอ้โห
สองหัว
ราคารถ
สามหัว
โอ้โห
คือคือมันไม่ได้จะยิงง่ายๆนะพี่
ใช่
ทีละเม็ดเนี่ยไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
ของเราบางทีติด
ดูดิยิงโคตรชิวอ่ะวางเป้ายิงวางเป้ายิงอ่ะ
เป้าต้องชัวร์จริงอ่ะ
อืมโอ้โหดูดิ
งัด
ดูดิ
ไอ้บัวสวยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยดูดิสับปืนเลย
ดูดิ
เฮ้ยกระโดด
กระโดดอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพี่ดูกระโดดด้วยควงด้วย
ดูดิ
ตึม
แล้วจังหวะ
กระโดดสับอีกรอบนึงได้เลยนะ
จังหวะ skill โจเซฟมันเร็วพอดีมันก็เลยสวย
ใช่
พุ่งเลย
ตอนนี้ปืนปืน
รถ
เนี่ย
ยากนะ
ช็อตต่อช็อตช็อตต่อช็อตเลยอ่ะ
ไม่คือแบบหลายๆคนมองเขาจะมองแบบโอ้ยิงง่ายแบบชิวๆมันต้องลองเองนะพี่เนาะจังหวะเนาะ
ใช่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 
เถือก
จะได้แต่ละช็อตอ่ะ
ยังเถือกเขาคัดจริงเหรอพี่ดูดิ
โอ้โห
ใช่มีชิว
ๆชิวๆ
พันหู
Nope
อุ้ยแดงเถือก
โอ้ย
เถือกเลยแดงทุกเม็ด
โอ้ย
นะ
โคตรไวอ่ะ
เลเวล up ของจริง
ตึม
ผิวจ้า
เพลง
เชิงแบบเหมือนกอคลิปอ่ะแต่ก็ไม่ใช่มันเร็วไปหมด
ไว
เร็วจัดอ่ะ
ใช่
ดิเพราะ skill โจเซฟอ่ะมันพุ่งอ่ะ
ใช่มันยิงยากนะ
วางเป้าโคตรชัวร์โอ้โหแดงเถือกเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสาม
เฮ้ยสี่สี่เลยนะ
สี่เลยแดงทุกเม็ด
กุดเพกกุดเพก
โคตรผิวเนี่ยเนี่ยต้องวางเป้าแม่นจริงอ่ะ
วางเป้าชัวร์จัดอ่ะ
โอ้โอ้โหชิวทำไมยิงชิวจังวะทำไมเราเล่นมันมันไม่ได้อย่างนี้วะพี่ยามขอดูดิขอดูดูดิสามหัว
ปักปักหนึ่ง
ปืนควงหลังวะโก้เมื่อกี้ย้อนไปไหมดิ
โยกสาม
นี่
กุดเพกเกอร์ด้วย
หนึ่งสอง
ดูดิ
กุดเพกนี่
โอ้ my fucking god โหดูดิสามเม็ดโอ้โหยิงโคตรชิวอ่ะ
ไฟขึ้น
สอง
โอ้โห
ตุ้ม
แล้วผมชอบแบบยิงแล้วสับปืนเลยอ่ะพี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันต่อเนื่องอ่ะมันเท่อ่ะ
อืม
ต่อเนื่องอ่ะ
ไปบอล
ตึ้ง
โอ้ชิวอ่ะดูดิ
โอ้ดูดิ
ยิงโคตรชิวอ่ะ
วางแม่นเกิน
ตึ้ม
อือหือ
ตึ้ม
ไม่เวียดโอ้ยดูดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ปาปา
โอ้ยกระโดด
โคตรเร็ว
ดูดิสับเอ้ยหัวเลยนะ
นะ
ไม่ไม่พี่อาร์มแท็บด้วยดู
ใช่ใช่ใช่ตึ๊บตึ๊บอ๋อมันมันเพียงหยุดอะนะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยบิดพื้นว่ะโคตรเท่ทำไมทำไมเขาเล่นชิวอย่างวะพี่อาร์มพี่ปื้มเล่นโคตรชิวอ่ะ
โอ้เราก็รู้ๆกันอยู่พี่เขามาเล่นกับเราก็แบบยังไงก็อย่างนั้นนะพี่
เหมือนในคลิปนะ
ใช่ที่สุดอะที่สุดของที่สุด
ไม่มีไม่ค่อยมีสีเหลืองอะ
โอ้ยยิงนัดสับอ่ะโคตรเท่อะ
โอ้โหยิงยากนะเถอะ
เออวอร์ดเบก
เนี่ยดูดิไม่มีเหลืองอีกแล้วลูกซองแบบ
โอ้โหแดงแจ๊
ตัวจัดดูดิแดงเจ๊ดอ่ะ
เข้าเลยนะ
ตุ้ม
โอ้ดูดิ
ต้องแบบหาแบบคนขาวด้วยนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวโดนร้องโปรอีก
ใช่
ไม่ไม่มีขาวอ่ะของพี่ปื้มอ่ะ
ลุกนั่งหนึ่งไอ้กระโดดยิงสอง
ต่อเนื่องแน่เลยน่าจะโคตรเยอะช็อตนี้
สามโอ้โห
สี่
สี่ตัวคุณภาพน้องคิดไหมพี่ขนาดสี่หัวยังมามาไว้แบบช่วงกลางอ่ะหนึ่ง
ตึง
สอง
อันนี้เท่
ตึง
โอ้โหเท่จริงเท่จริง
กระโดดยกขา
เหมือนเต้นรำเนี่ย
โอ้โห
วางเป้าหนึ่งตัว
ครับ
โอ้ยโอ้ย
ในบ้านอ่ะในบ้านผมยิงไม่เคยโดนเลย
ใช่
พี่วางเป้าไม่นิ่งเหมือนกัน
เป้าไม่นิ่งใช่เป้ามันจะเลยขึ้นเลยอ่ะไม่ล็อกให้ด้วย
ตัวจัดอ่ะ
เล่นจนแบบ
อือหือ
ตำแหน่งมือนี่คล่องแล้วแบบโอ้โห
ใช่
ลาดนิดเดียวก็ติดอ่ะ
ไม่ว่าจะปืนไหนอ่ะ
การน้ำหนักมือถูกอะไรถูกโอ้โหโคตรชิวอ่ะ
ใช่
แต่วางเป้าแม่นจริงอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยดูดูปึ๊กดูดิมันก็ตุ่งนิดเดียวอ่ะเนี่ยดูปืนแดงเถือกเถือกวะดูดิ
โอ้โหโอ้โห
ไม่มีเหลือง
ติดถึงนิดนึง
ดูดิ
โอ้โห
อาจจะติดนิดนึงแต่ระยะไกล
ไม่ไม่ไม่มันก็ต้องติดบ้านเดี๋ยวโดนร้องโปไงคนเราชอบร้องโป
ช็อตในบ้านพี่ยิงไม่ได้เลย
ถ้าเป็นนาทีก็มีแค่สองช็อตนะติดติดอะไรเงี้ย
มา เป้ง
โอ้โหนี่จะสเปรย์ตีหัวได้น่าจะตี
ดูเสียงคีย์บอร์ดดิโคตร smooth อ่ะ เนี่ยดูดิเสียงคีย์บอร์ด ดูดิเสียงเถือก โอ้โหโคตรไวโคตรไว ดูนะดูนะดูนะดูไอวอลดูดิไอวอลโคตรไว โอ้โห
ไอวอลนี่คือแบบชัวร์เลยอ่ะ
โจเซฟบวกโด
ใช่ใช่ใช่
ไอวอลไม่เคยลุกนะไอวอลไม่เคยแบบ
โอ้โห
สวยทุกลูก
โอ้โห
ตึง ตึง
โอ้โหโอ้โห
ใส่เก็บเสียง โอ้ชิต
หัวมันอ่ะ
สี่สี่สี่ป่ะ
น่าจะสี่แหละ
สี่สี่
ดูเลือดไม่พันด้วยยาไม่พันด้วยดูเลือดดิเลือดเหลือสิบ
ใจสู้ใจสู้จัด ยังไงดี ลงไปเอาเอง
ทำไปสวนเป้ง
มีลูกเดียวไอ้วอลมีลูกเดียว
อุ้ย อุ้ยเชือก
โอ้โห
ปืนห้าล้าน
โอ้โห มาแปดแสน
คุณภาพทั้งคลิปอ่ะ
ใช่
ลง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 ไปคลิปเดียววันเดียวผู้ติดตามขึ้นมาหกหมื่นโอ้โห บาติโทเขาลงคลิปเดียวมากกว่าผมทั้งปี โอเคครับทุกคน
สักที
เป็นไงครับขอความคิดเห็นส่วนรวมหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ที่สุดที่สุดที่สุด
มันก็ไม่แปลกแหละครับที่เป็น inspiration ของใคร
ใช่
มันคือ number one number god
ดูดิดูดิคุณภาพทุกคลิปอ่ะโอ้โห โอเคครับคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคนดูอยากให้ผม react ใครอีกก็คอมเมนต์ให้ผมนะครับสำหรับใครที่อ่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรไปเล่นกับใครหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ